ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดข่าวนะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ อยากจะมีเรื่องมาประชาสัมพันธ์กันก่อนไม่งั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมจะตื่นตระหนกตกใจกันนะคะ
ครับผม
เพราะว่าทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ หรือว่า ดี ดี พี เอ็ม นะคะเขาจะมีการเตรียมทดสอบการแจ้งเตือนภัยผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ โดยจะทำผ่านระบบ cell broadcast ระดับประเทศนะคะคุณผู้ชม ซึ่งจะมีการทดสอบสัญญาณนะคะในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้นะคะ ในช่วงเวลาบ่ายสอง ซึ่งจะมีการรับสัญญาณทดสอบพร้อมกันทั่วประเทศ เจ็ดสิบหก จังหวัด รวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าพรุ่งนี้ช่วงบ่ายสองมีสัญญาณแจ้งเตือนเข้ามาในมือถือไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่านี่คือข้อความและเสียงแจ้งเตือนนะคะ ที่จะดังเป็นเวลาประมาณ แปด วินาทีนะคะ ซึ่งจะเป็นการทดสอบระบบจากทางปภ.นั่นเองค่ะ
ถูกต้องครับก็ไม่ต้องตื่นตระหนกไปนะคุณผู้ชมครับ
อืม
ต้องบอกว่าสัญญาณเนี่ยจะถ่ายทอดสัญญาณไป เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศไทยเลยรวมถึงบริเวณกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ
ค่ะ
ระยะเวลาในการแจ้งเตือนไปจะประมาณ แปดวินาทีนะครับ
แปดวินาทีค่ะ
ดังนั้นก็เตรียมตัวนะครับ แล้วก็ไม่ต้องตื่นตระหนก ขอให้ทราบว่าเป็นการทดสอบระบบเท่านั้นนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ก็ถือว่าดีนะคะ เราจะได้มีการเตรียมตัวนะคะ ว่าถ้าเกิดมีข้อความหรือว่าสัญญาณแจ้งเตือนเข้ามาแบบนี้นะคะ จะได้เป็นการทราบนะคะ ว่าอาจจะมีการแจ้งเตือนเกี่ยวกับสาธารณภัยหรือว่าภัยพิบัตินะคะที่เกิดขึ้นนะคะ
อ่าถูกต้องครับ
ยังไงก็พรุ่งนี้บ่ายสองนะคะ เตรียมพร้อมทดสอบสัญญาณกันทั่วประเทศค่ะ
ถูกต้องครับ ก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ